กลับมาก็อยากกินชาเขียวมะพร้าว แต่ว่าโฟมอะลดปริมาณชาเขียวลงนะคะ โฟมใส่แค่แบบ 2.5 วันนี้ใช้ตัวนี้ล็อกกี้ เหมือนเดิม คาเฟอีนก็กินได้นะคะทุกคน คุณหมอให้กินนะ แต่ว่าก็กินในปริมาณที่ไม่เกิน 200 มิลลิกรัมต่อวันนะคะ แบบปกติตอนนี้ถ้าโฟมกินกาแฟโฟมก็จะกินแค่แบบครึ่งช็อตอะไรเงี้ย แล้วก็ไม่ได้เป็นคนแบบกินกาแฟแบบหมดแก้วอะ แล้วก็มีที่บอกว่า <laughs> ปวดหัวเสียงเด็กร้องไห้ใช่ไหม ทุกคนอันนั้นโฟมเล่นมุกกับพ่อ คือเล่นมุกกันเฉยๆ <laughs> ไม่ได้ปวดหัวจริงไอ้ที่ปวดหัวจริงๆน่ะ ปวดหัวเพราะของเยอะ แล้วก็ต้อง translate ภาษาญี่ปุ่นนะคะ แล้วของมันเยอะมันลายตามาก ไม่ได้ปวดหัวเสียงเด็กร้องไห้ค่ะทุกคน จริงๆอ่ะโฟมว่าช่วงเนี้ย ช่วงที่ท้องอาการโฟมว่าช่วงที่ท้องอ่ะโฟมอารมณ์ดีมากเลยนะ แบบ อารมณ์ดีก่อนตอนไม่ท้องอีกอ่ะ คือรู้สึกว่า อารมณ์ดีแล้วก็ชิลมากเลย แต่ก็มีช่วงเนี่ยแหละโฟมรู้สึกว่ามี 3-4 วันที่รู้สึกว่าปวดหัวบ่อยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า ปวดหัวไปอ่านดูมันก็บอกว่ามันก็เป็นกันได้นะคะทุกคน เพราะโฟมจะเข้าไตรมาส 3 แล้วนะ กินกับมะพร้าวสดนะคะ น้ำมะพร้าวสด คือตบมุกเนาะ แล้วก็ไม่คิดว่าแบบว่า แบบ <laughs> คนจะพูดถึงกันเยอะนะคะ ต่อไปเป็นน้ำมะพร้าว แล้วก็เป็นน้ำมะพร้าวสดนะคะ คือถ้าเกิดแบบว่าหงุดหงิดจริงๆอะเจไม่ตัดลงหรอกทุกคน <laughs> แต่คือมันเล่นกันนะมันแบบว่าตบมุกกันนะมันไม่ได้มีอะไรเลย แล้วก็แบบคือของมันเยอะมากของมันแบบเดี๋ยวจะมาทำคลิปว่าแบบได้อะไรมาบ้างนะคะ จริงๆอะไอ้ที่มันได้เยอะอะก็เพราะว่าแบบซื้อฝากลูกเพื่อนๆด้วยนะคะ ไม่ได้แบบของโฟมล้วนๆโฟมรู้สึกโฟมแบบซื้อน้อยนะหมายถึงว่า กว่าที่คิดว่าจะไปซื้อคิดว่าจะซื้อเยอะกว่านี้ แต่แบบไม่ได้ซื้อเท่าที่คิดนะคะทุกคน นั่นแหละ ได้แก้วมาใหม่ด้วยค่ะทุกคน น่ารักไหม ไอ้ที่เยอะนี่คือน้ำมะพร้าวนะคะ ชื่นใจดี ให้ดูท้องดีกว่า ท้องใหญ่มาก ตอนนี้คือกำลังเข้าเดือนที่7แล้วก็ประมาณตอนนี้6เดือนกับอีกประมาณ3วีคนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็รู้สึกว่านอนไม่ค่อยหลับทุกคน เพราะว่าอย่างที่บอกว่ารู้สึกว่า 3-4 วันมาเนี่ย รู้สึกปวดหัว แล้วก็นอนแบบไม่ค่อยสบายตัวมันก็จะพลิกไปพลิกมาเนาะ มันนอนไม่ค่อยสบาย แต่ว่าอาหารการกินอย่างอื่นก็ยังโอเคอยู่นะคะ แล้วก็น้ำตาลก็ผ่าน เราเลย happy นะคะ ทุกคนอย่างที่บอกว่าตอนนี้คือรู้สึกแบบ chill รู้สึก happy ไม่ได้หงุดหงิดไม่ได้อะไรเลย เดี๋ยวจะมาทำคลิปแกะของนะคะว่าโฟมซื้ออะไรบ้างนะคะ แบบซื้อให้ลูกเนาะเป็นครั้งแรกที่เราซื้อได้ช้อปปิ้งให้ลูกนะคะ เดี๋ยวจะมาให้ดูว่าโฟมช็อปอะไรบ้างนะคะ ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวก็ไปทำเค้กต่อละค่ะ บ๊ายบาย
เอาโปง ซื้อมาเยอะเดี๋ยวง้อเลย
เดี๋ยว3 ทุ่มง้อเลย
ไอ้ง้อเรื่องอะไรวะ
เชิญพ่อขวัญก่อนค่ะ
มองหน้าอีกชิบหาย
ก็เขาก็ต้องมองแหละพ่อช่วงนี้ ช่วงนี้
จะให้เขาวางสายตาไว้ไหนอะ
ไอเราอะ เจ็บสะบักไปหมดแล้วซ้ายขวา ตอนนี้คนมาดู 17 ล้านคนแล้วนะคะ ในประเทศไทยเรา
แต่ว่าจะบอกทุกคนว่าใจเสียแล้วอ่ะกลัวไม่ได้ขายของอ่ะแต่ว่าพี่ๆแบบเป็นคนที่แบบ
ไลฟ์ซี่ไลฟ์
นึกถึงคนอื่นทั้งที่ตัวเองหน้าสิวหน้าขวานนะพี่
ไม่เป็นไร
ให้กำลังใจพี่นะ พี่ก็จะไม่รอดอยู่แล้วอ่ะ
จริงเหรอ
ยังมาช่วยกูขายของอีกอ่ะ
พี่รอดรอดรอดไม่รอด
เดี๋ยวจะไม่รอดเลยเนี่ยอาตุ๋ยเอ้ย คุยอันแรกนะ
เออนะให้ถึงทั้งคืนนะเธอนะ
แล้ววนมาสัก4 ทุ่มวนมาใหม่ก็ได้นะ
เออนี่ไปกินไก่ทอดแล้วก็กินในเนี่ยอีนี่ไม่น่ากินเลยเพราะว่ากินเข้าไปแล้วมันอยากกินอะไรตอนละเอียดต่อ
ความระทม
เพลงมึงนี่ได้
บางโอ้ยพ่อหนูไม่ได้คัดเพลงขอโทษ แล้วก็ยืนคาจออยู่นะ
ไม่อยากอ่านก็คนเดียวเลยว่าเขาบอกว่าอะไรนะ
อะไร
เลิกรับวันเกิดว่ะ
อะไรนะ
เลิกกันรับวันเกิดดูสิแล้วยังต้องมาช่วยขายของ
ย้ำทำไมเนี่ย
ก็ไม่ต้องย้ำไม่คุยแล้ว
ไปกินไก่ไป
เขาก็ยังมาขายของ เสียไปหมดแล้วนะ พอ